สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Rapee K นะคะ วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปแต่งหน้าตามโกยุนจองในเรื่อง Alchemy of Souls นะคะ คือเราชอบมากทุกคน ก็คืออันนี้เราลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดมาแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาลง วันนี้เราจะลงเป็น CC นะคะ เพราะว่าโกยุนจองในเรื่องนี้คือแบบว่าหน้าใสมากแล้วก็แต่งหน้าอ่อนมากนะคะ อันนี้คือใช้เป็นของเคที่ดอนะคะ เป็น CC ของเคที่ดอเบอร์ 03 เนาะ ก็ ลงนิดหน่อยพอ บีบมาไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้ ลุคนี้ก็จะเน้นแบบว่าลุคแบบสบายๆ ใสๆ อันนี้คือบางเบามากทุกคน ใช้ดีมาก เนี่ยทุกคนมันก็จะไม่ได้ปกปิดอะไรมาก มันก็จะเน้นเหมือนเป็น tone up ให้กับผิวขึ้นอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์เราก็จะใช้เป็นของเคที่ดอเหมือนเดิมนะคะ 401 นะคะ ดีมากอันนี้เราก็จะเน้นปกปิดนิดนึงแล้วก็จะแบบใต้ตานะคะ แล้วก็อันนี้จะมีสองหัวเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเป็นพู่กันอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย หัวแบบนี้ แล้วก็จะเป็นหัวแบบดินสอด้วยนะคะ นี่ แล้วก็จะใช้หัวดินสอนะคะ ปกปิดเหมือนพวกขี้แมลงวันอะไรพวกนี้ เพราะว่าเรามีขี้แมลงวันเยอะมาก เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแบบแนวแฟนตาซี คือตอนแรกเราไม่ได้อยากดูเลย เพราะว่าเราไม่ชอบแนวแฟนตาซีเลย แต่เข้ามาดูเพราะว่าโกยุนจองเลยนะคะ คือแบบว่าชอบมาก ช่วงนี้คือแบบติดโกยุนจองมาก คือแบบว่าสวยมากทุกคน เป็นผู้หญิงที่สวยแบบ มีเสน่ห์แล้วแบบสวยมาก คือชอบมากนะคะ แล้วก็เหมือนดูไปดูมาก็แบบว่าเอ้ยมันสนุกมากทุกคน ก็คือเรื่องนี้มีนางเอกสองคน สนุกมากทุกคนต้องลองไปดูนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูก็คือต้องไปดูเลย คือมันสนุกมากจริงๆ คือตอนแรกอะเราไม่ชอบเลยพวกหนังแฟนตาซี พวกแบบว่าเรื่องจักรๆวงๆอะไรเงี้ย แบบว่าไม่ชอบเลยแบบ แล้วพอได้ดูคือมันสนุกมากจริงๆอะทุกคน คือตอนนี้เราดูวนประมาณแบบ 2-3 รอบได้ เพราะว่า โกยุนจองเลยคือชอบมาก ชอบโกยุนจองมาก เป็นผู้หญิงที่แบบมีเสน่ห์สุดๆ แล้วก็เล่นคู่กับอีแจอุกนะคะ อีแจอุกเป็นพระเอกเนาะ ยังไม่ spoil จะ รอ spoil ตอนท้ายคลิป จะเล่าให้ทุกคนฟังกัน ต่อมาแล้วก็จะมาเซตแป้งกัน แป้งก็จะใช้เป็นของ Q Paste เหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ แตกละเอียดเลยทุกคน คือมันแตกได้ไงก็ไม่รู้ คือเราอะใส่กระเป๋าไปเล่นสงกรานต์แล้วมันก็ แตกอะ ก็หล่นลงมาแล้ว นี่นะคะ Q Paste คือแตกแบบ ใจสลาย ไม่เป็นไรแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ อันนี้คือปัดแบบว่าไม่ได้แน่นมากก็คือแบบปัดเซตคอนซีลเลอร์นะคะ คนไม่กล้าแตะแรงเลยอะกลัวแป้งมันหล่น แต่มันใช้ดีมากเลยนะ แต่มันแตะง่ายมาก ทุกครั้งที่ใช้คือแตะหมดตลับแบบทางทุกตลับเลยอะที่ใช้มา contour ละกัน โกยุนจองลุคนี้ contour น้อยมากนะคะ ก็คือแบบ makeup ของเกาหลีก็คือแบบว่าไม่เน้น contour เหมือนสายฝออะทุกคนแบบ พอให้แบบว่าเป็นเงาเฉยๆ ไม่ได้แบบว่า contour จ๋าขนาดนั้น แล้วก็จะไม่ได้ contour แน่นนะคะ แล้วก็เบาๆ แล้วก็จะมา contour จมูก ก็คือเหมือนในรูปอะเหมือนจะไม่ได้ contour จมูกเลย แต่ขอนิดนึงเพราะว่าแบบดั้งมันแหมบนะคะ นิดเดียวพอแบบว่าให้มันเป็นเงานิดเดียว แบบแต่แบบจึ๊กอย่างเงี้ยทุกคนแบบแต่น้อยมาก ประมาณนี้นะคะ พอ contour เบาๆ ต่อมาเป็นงานตานะคะทุกคน งานตานะคะ อันนี้เป็น palette ใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมาเป็นของ ODBO นะคะ เป็นรุ่น Multi Look Eye Palette นะคะ สี 01 เนาะ เป็นสีโทนชมพูสวยมากทุกคน ซื้อมา palette ละ 119 บาทมั้ง ใช้สีโทนพีชนะคะ พีช ก็จะมาใช้สีนี้แล้วกัน ลงให้ทั่วเปลือกตาก่อน ลงเบาๆนะคะทุกคน ลง ก็ลงใต้ตาด้วย ประมาณนี้แล้วก็ลงอีกข้างนึงนะคะ ลุคนี้ผมเข้มก็จริง ผมสีโทนเข้มก็จริง แต่สีคิ้วคืออ่อนมากนะคะ แล้วก็จะมาใช้ที่ปัดคิ้วของนิคาร่าเหมือนเดิม มาปัดคิ้วนะคะ จะไม่เขียนคิ้วนะคะ จะปัดแค่คิ้วอย่างเดียว เน้นธรรมชาติ ปัดนะคะ ค่อยๆปัด อันนี้คิ้วโกยุนจองจะแบบอ่อนแบบอ่อนมากๆ อ่อนกว่านี้มากๆ อันนี้เรา มีสีอ่อนสุดแค่นี้นะคะทุกคน ประมาณนี้ให้มันแบบฟุ้งๆธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ก็ยังไม่ได้กันคิ้วเลยทุกคน คิ้วขึ้นแบบฉ่ำมาก แล้วก็จะลงสีพีชไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต่อมาเราก็จะมาลงสีชมพูบ้าง ชมพูก็จะใช้เป็นสีชมพูอ่อนอันนี้นะคะ ชมพูอ่อนตุ่นๆขอเพราะว่า ลุคนี้คือแบบว่าตาเบามากทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราใช้ palette อันนี้ คือเพิ่งซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้เลย เอาจริงแค่นี้ก็ได้แล้วทุกคน แต่ขอเพิ่มอีกนิดนึงให้มันดูสดใสขึ้นก็คือเป็นสี นี้นิดเดียวนะคะ นิดแบบนิดเดียวจริงๆ เพิ่มแบบหางตา ตาด้านล่างด้วย ขอเขียน inliner ก่อน inliner ก็เหมือนลุคนี้จะไม่กรีดอายไลเนอร์แต่เป็นเขียนเป็น inliner เล็กๆแทนนะคะ ก็เป็นของเมลินดาเหมือนเดิม สีน้ำตาลเข้มนะคะ วิ่งหางออกมานิดเดียวนะคะ ประมาณนี้ทุกคน แบบธรรมชาติสุดๆ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ต่อมาดัดขนตากันเลย ธรรมชาติสุดๆ ปัดขนตานะคะ เป็นใช้ของมัสคาร่าของ Maybelline เหมือนเดิมนะคะ สีดำเนาะ ดีมากรุ่นนี้สุดๆ แล้วก็จะเหมือนเอาแปรงนะคะ แบบขูดๆๆกับหัวนิดนึง เพราะว่าเน้นแบบลุคธรรมชาติ มันจะได้ดูธรรมชาตินะคะ ไม่เป็นก้อนเนาะ เนี่ยประมาณนี้พอทุกคน เพราะว่า เน้นธรรมชาติ ประมาณนี้นะคะ Dolly Eye ห้ามพลาดเลย Dolly Eye ใช้ดินสอเขียนคิ้วเหมือนเดิมของ Novo นะคะ เขียนเป็น Dolly Eye เขียนอ่อนๆนะคะ ทำตาหยีๆขึ้นมาแล้วก็เขียน เนี่ยนิดเดียวพอ ก็จะใช้แปรงที่ใช้ เกลี่ยคอนซีลเลอร์มาแตะสีสว่างของ palette นี้นิดนึง สว่างอันนี้นิดเดียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อมา ปัดแก้มกันเลย ปัดแก้มในรูปก็จะเป็นสีแบบโทนสว่างชมพูสดใส มุมกล้องอย่างเงี้ย บางมุมก็เป็นสีชมพู บางมุมก็เป็นสีพีช แล้วก็จะปัดเป็นสีชมพูแล้วกัน เพราะว่าเราชอบ สีชมพู อันนี้เป็นของนีคาร่านะคะ รุ่น Monster Blush 404 เนาะ เป็นสีชมพูสดใสมากๆ นี่ปัดหน้าแก้มนะคะ เป็นชมพูอ่อนๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอไฮไลท์นิดนึงแล้วกันทุกคน เพราะว่า ดั้งแบนมาก ไฮไลท์นิดเดียวนะคะ ใช้เป็น palette ที่ contour เหมือนเดิม ไฮไลท์ปลายจมูก นิดแบบนิดเดียวจริงๆ แล้วก็ ตรงนี้หัวตานะคะ ประมาณนี้แค่นี้เอง ต่อมาสุดท้ายแล้วก็คืองานปากนะคะ ปากเราจะใช้ลิปเป็น2ตัวเนาะ เพราะว่า เหมือนโกยุนจองลุคเนี้ยก็คือปากแบบว่าเป็นสีชมพูสดใส พีชพีชหน่อย อันนี้แล้วก็จะใช้เป็นของ Baby Bright นะคะ เบอร์ 02 เนาะ พื้นปากก่อนนะคะ เป็นสีพื้นปากก่อน ก็แทบแทบ นี่ก็จะออกเป็นสีชมพูอ่อน แล้วก็มันจะมีด้านแปรงด้วยนะคะ แปรงเกลี่ย ประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะ ลงเป็น ombre ข้างในก็คือเป็นของ Romand นะคะ เบอร์ 02 นะคะ รุ่น Glassy Water Tint นะคะ ไม่ทาไม่เยอะนะ ทานิดเดียว เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมา finish look กัน ลุคของจินบูยอนละกันก็คือเป็นแบบมีดีดๆนิดนึงอะเพราะว่าถ้าเป็นลุคนักซูเลยก็คืออ่ะอาจจะไม่ spoil ก็คือเป็นผมดีดๆนิดนึงนะคะ มาเราก็ถึงเวลาที่เราจะมาเล่าเรื่องย่อกันนะคะก็คือข้อมูลนะคะมาจากเว็บ coseries.com นะคะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Alchemy of Souls นะคะ เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีโรแมนติกนะคะ ที่เล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอาณาจักรแดโฮนะคะ แล้วก็เป็นดินแดนที่ไม่ปรากฏอยู่บนแผนที่หรือประวัติศาสตร์จริงนะคะ เหล่าจอมเวทเนี่ยพบกับโชคชะตาที่พลิกผันหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ จากวิชาแปลวิญญาณนั่นเอง โดยเรื่องราวจะโฟกัสที่ชีวิตของนักสูนะคะ นักฆ่ามือฉมังที่แปลวิญญาณติดอยู่ในร่างของมูด็อกนะคะ หญิงสาวตาบอดร่างกายอ่อนแอนะคะ แล้วก็ได้จับพลัดจับผลูมาเป็นข้ารับใช้ของจางอุกนะคะ นายน้อยแห่งตระกูลจางนั่นเอง ผู้แสนโดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็เติบโตมาโดยบาดแผลความลับเรื่องชาติกำเนิดนะคะ การพบกันของทั้งสองเนี่ยทำให้พวกเขาอะตกลงความสัมพันธ์เป็นแบบในฐานะศิษย์กับอาจารย์นะคะ แบบลับๆด้วย เพื่อที่จะหาทางเปิดประตูพลังเวทของจางอุกที่ไม่สามารถเปิดได้เหมือนคนอื่นนะคะ และเพื่อที่นักซูจะได้มีพลังกลับมาอย่างแข็งแกร่งเช่นเดิมนั่นเอง อีแจอุกรับบทเป็นจางอุกนะคะ เป็นนายน้อยตัวแสบแห่งตระกูลจางนั่นเอง ผู้เติบโตพร้อมกับโชคชะตาชีวิตอันน่าเศร้าที่ชาติกำเนิดของเขาเนี่ยต่างเป็นที่เคลือบแคลงใจไปทั่วนะคะ และกลายเป็นคนเดียวที่ไม่สามารถเปิดประตูพลังได้ แต่ถึงแบบนั้นจางอุกก็พยายามที่จะฝืนโชคชะตาของตัวเองนะคะ แล้วก็กลายเป็นศิษย์ของนักฆ่าผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีอย่างนักซูนะคะ ที่อยู่ในร่างของมูด็อกที่แสนอ่อนแอนะต่อมานะคะ จองโซมินนะคะ รับบทเป็นมูด็อก จองโซมินก็คือเป็นนางเอกในซีซั่นแรกนะคะ รับบทเป็นมูด็อกก็คือเป็นหญิงสาวตาบอดที่มีร่างกายที่แสนจะอ่อนแอนะคะ แต่ภายในร่างของเธอนั้นมีนักซูนักฆ่าที่ฝีมือแกร่งกล้าอยู่นะคะ และปัจจุบันเธอได้มาเป็นข้ารับใช้ของจางอุก แล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนวิชาให้กับเขาด้วยนะคะ โกยุนจองอะโกยุนจองมาแล้ว โกยุนจองรับบทเป็นนักซูนะคะ ที่เป็นนางเอกซีซั่น2นะคะฮวังมินฮยอนนะคะ รับบทเป็นซอยุนนะคะ เป็นลูกชายของครอบครัวขุนนางจากตระกูลซอนะคะ ชายหนุ่มที่พกพาความสมบูรณ์แบบแบบ perfect มากทั้งรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ หน้าตาฐานะและความรู้ความสามารถ แม้เขาจะเป็นคนที่สุขุมนิ่งเงียบ และดูเหมือนไม่สนใจใคร แต่ก็มีบางมุมที่เก็บซ่อนความทรงจำในวัยเด็กที่ตกหลุมรักหญิงนางหนึ่งเอาไว้ในใจเสมอมานะคะ ต่อมาชินซึงโฮนะคะ รับบทเป็นโกวอนนะคะ องค์ราชทายาทแห่งอาณาจักรแดโฮ ผู้รักในการยกยอปอปั้น แต่มีเป้าหมายที่จะเป็นกษัตริย์ที่ทั้งใจดีแล้วก็มีเมตตานะคะ ยูจุนซังรับบทเป็นพักจินนะคะ ผู้นำของทรงริมนะคะ ที่ทั้งฉลาดและมีพรสวรรค์เขาเป็นเพื่อนรักของจางกังนะคะ จางกังก็คือเป็นบิดาของจางอุกนั่นเอง ซึ่งรับรู้เรื่องราวความลับชาติกำเนิดที่แท้จริงของจางอุกนะคะ และพยายามจะขัดขวางการใช้พลังเวทของจางอุกนั่นเอง แม้จะต้องทำร้ายเขาทางการกระทำและวาจาทั้งที่ใจจริงก็เจ็บปวดไม่แพ้กันนะคะ อารินรับบทเป็นจินโชยอนนะคะ บุตรสาวคนเล็กที่สง่างามมากแสนจะไร้เดียงสาของตระกูลจินนะคะ เธอเติบโตมาพร้อมกับสหายที่เป็นบุตรแห่งตระกูลขุนนางนักเวทนะคะ และหมายมั่นที่จะแต่งงานกับจางอุกแห่งตระกูลจางนะคะ แต่ยกเลิกมั่นไปนั่นเอง ยูอินซูนะคะ รับบทเป็นพักดังกูนะคะ ผู้สืบทอดหลักของตระกูลทรงริมนะคะ แห่งเมืองแดโฮ ผู้มีจิตใจดีล่าเริงรักและเป็นห่วงสหายของเขา สนใจเรื่องอื่นมากกว่าการสืบทอดของตระกูลนะคะ ก็คือพักดังกูเนี่ยเป็นหลานของพักจินนะคะ พักจินก็คือเป็นอาของพักดังกูนั่นเอง ต่อมานะคะ โอนารานะคะ รับบทเป็นคิมโดจูนะคะ เป็นแม่บ้านคิมนั่นเอง เป็นแม่บ้านแห่งตระกูลจางนะคะ ที่คอยดูแลจางอุกด้วยความรักตั้งแต่เล็กจนโตนั่นเองนะคะ แล้วก็คอยจัดแจงเรื่องต่างๆ ให้กับจางอุกอยู่เสมอ โจแจยุนรับบทเป็นจินมูนะคะ พักอึนเฮรับบทเป็นจินโฮคยอนนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเรื่องย่อของเรื่อง Alchemy of Soul นะคะ ก็คือสนุกมากทุกคนต้องไปดูกันจริงๆนะคือสนุกมากจริงๆ คือตอนแรกเราไม่ชอบเลย แล้วพอได้เข้าไปดูคือมันสนุกมาก คือตอนนี้ดูวนแบบหลายรอบมากๆนะคะ คือสนุกมากแนะนำนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคอนเทนต์นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรหรือว่าไปกินร้านไหนแต่งหน้าลุคไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย